ไปเลยแล้วตายไปเลยเด้
ปาฏิหาริย์อุ๋งอิ๋งมีจริงสองคนสองเหตุการณ์ ไม่ต้องสาบานแต่มายืนยันด้วยตัวเอง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยมากนะครับในการเกิดปาฏิหาริย์กับคนต่างๆที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะ แล้วก็หลายๆครั้งมีพยานที่เป็นตัวบุคคลออกมายืนยันเยอะมาก แต่นี่เคสล่าสุดสองเคสวันนี้นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ปาฏิหาริย์จริงๆแต่ก่อนอื่นที่จะรู้ปาฏิหาริย์อะไรต่ออะไรเดี๋ยวลุงฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาวนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งแต่เข้าวงมาเลยนะ ปาฏิหาริย์แรกเลยนะแรกเลยอะที่พวกเราเห็นกันจะๆนั่นก็คือไปที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะแล้วไปล้วงไหถึกเลข อันนั้นคือเริ่มมีกระแสละปาฏิหาริย์แรก ครั้งที่สองล้วงไหอีกไปแก้บนครั้งที่สองถึกเลขอีกโอ้โห หลังจากนั้นมามีคนหลายๆคนเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเยอะแยะมากมาย คนเป็นโรคซึมเศร้าดูน้องอิงทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน เมื่อก่อนเป็นโรคซึมเศร้าขี่รถวนไปโน่นไปนี่ไปนั่นไปโน่นแต่พอช่วงหลังมีน้องอิงดูดูน้องอิงหายซึมเศร้าสนุกสนานนี่เป็นถึงครูอาจารย์เลยนะนี่ก็ไม่ธรรมดานะเป็นเคสที่ระดับครูอาจารย์ใหญ่ๆออกมายืนยันมันก็ไม่ธรรมดามันเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงเรื่องปาฏิหาริย์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรตอบไม่ได้ไม่งั้นจะไม่ไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ได้ไงเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งต้องประสบด้วยตัวเองนะครับประสบด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่าคนที่ใกล้ชิดหรือติดตามน้องอิงเนี่ยจะเข้าใจดีพ่อกรรชัยนี่เจอเชื่อสุดลิ่มที่ประตูพ่อนนท์นี่เชื่อแบบสนิทลุงก็หนึ่งในนั้นที่เชื่อสนิทมากเพราะทำคลิปครั้งแรกลุงขอ สองพัน วิว หนึ่งพัน คนติดตามนะครับภายในสามคลิปเท่านั้นเองได้แล้วนี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับลุงนะครับลุงสัญญาว่าตั้งแต่แรกนะให้คำมั่นสัญญาว่าจะแบ่งรายได้จาก YouTube ให้น้องทุกเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่มีรายได้จนบัดนี้ให้ทุกเดือนนะครับใครไม่ต้องเชื่อลุงไปดูหลักฐานที่ลุงโอนให้แม่หน่อยไปดูก็แม่หน่อยถามแม่หน่อยถ้าเอาลุงเอาโชว์กลายเป็นโชว์นะไปดูที่แม่ถามแม่หน่อยว่าจริงไหม ทุกเดือนนะครับทุกเดือน นี่แหละปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับลุงลุงก็เลยเชื่อมั่นแล้วก็ยังยึดมั่นทำข่าวเกี่ยวกับน้องอิงตลอดมาจนปัจจุบันนี้นะครับจนปัจจุบันนี้ แล้วก็จะทำต่อๆไปอันนี้ตัวลุงนะแล้วปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเคสล่าสุดหรือสองเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นอะไร เมื่อวานนะครับ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะได้ถ่าย คุณลุงกับคุณป้าสองท่านที่มารอดูน้องอิง ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไป YouTube ไปสัมภาษณ์ ปรากฏว่า คุณลุงท่านเนี้ยป่วยเป็นมะเร็ง นอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สายระยงระยางเต็มไปหมดเลย นอนมาหลายเดือนแล้ว นะแล้วก็ช่วงนอนก็มีคลิปน้องอิงได้มาดูบ้างอะไรเงี้ย ขณะที่นอนก็ ฝันไปว่า ได้ดูหมอลำน้องอิงแล้วหมอลำเลิกแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงน้องอิงบอกว่าหมอลำเลิกแล้วกลับบ้านได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว คุณลุงท่านนี้เลย ดึงสายน้ำเกลือออก ดึงสายออกสายที่เสียบคอ ออก แล้วก็กลับบ้าน เหลือเชื่อนะแล้วตอนนี้อาการสดใสแจ่มใสมากเลย พอยุทธก็เคยเจอมาตอนที่ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆเนาะแต่ณปัจจุบันนี้ออกมานาน หลายเดือนแล้วก็สุขภาพก็ดูดี มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะไม่ได้บอกว่ารักษาหายแต่มันเป็นความเชื่อที่เกิดจาก ตัวบุคคลนั้นๆนะครับ ประสบกับเหตุการณ์นั้นๆจริงๆใครเคยประสบก็คอมเมนต์มาให้ลุงดูมั่ง แต่ลุงอะ เจอกับตัวเองเรื่องทำช่อง YouTube นี่แหละครับ แล้วมันจะถึงแสนซับเนี่ยก็เพราะ น้องอุ๋งอิง ตอนนี้ เก้าหมื่น ห้าพัน หนึ่งร้อย เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะเหลืออีก สี่พันเก้าร้อย ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้ถึง หนึ่งแสนซับจะได้รับโล่จะได้ไปบ้านลูกสาว เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยวันเนี้ยนะมีการสัมภาษณ์ คุณแม่ท่านหนึ่ง มารอดูน้องอิงตั้งแต่เย็นเลย คุณแม่ท่านนี้ มีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับน้องอิงคือ ทุกครั้งที่ไปจับมือหมาน้องอิงจะถูกเบอร์ทุกครั้ง จับมาสองครั้งถูกสองครั้งเลย เห็นไหม มีคนยืนยันมากมายเลย ทั้งเรื่องขายที่ดินเอาตังมาให้เคสขายที่ดินเยอะมาก เคสกรณีไปสอบเข้าราชรับราชการครูสอบมาหลายปีไม่ได้ ปีนี้คุณแม่ขอให้ลูกสอบได้ ผลปรากฏสอบได้แล้วได้ใกล้บ้านด้วยโอ้โหดูดิ มันมีเรื่องปาฏิหาริย์เหล่านี้เกิดขึ้นกับ เรื่องราวน้องหญิงน้องหญิงไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่หรอกไม่รู้จริงๆตัวเองก็งง น้องอุ๋งอิงยังใช้คาถาตัวเองเลยอะ แสดงว่า ต้องมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋ง มีพลังมาก ส่งพลังไปให้คนที่จิตใจดีงามคนที่บุญพาวาสนาส่งวาสนาต้องกันอะไรเงี้ยทำให้ได้รับสิ่งที่ตัวเองขอสิ่งที่ตัวเองเชื่อหลายคนขอไม่ได้ลุงไม่รู้อันนี้ไม่ไม่มีใครมาเล่าให้ฟังว่าฉันขอไม่ได้แต่ที่มีแต่มาเล่าว่าคนขอได้เหมือนลุงเนี่ยลุงก็ขอได้ขอตอนนี้ถ้าเป็นถือเลขกับน้องนะลุงถูกทุกเดือนเลยนะไม่เยอะหรอกเดือนละหมื่นครึ่งหมื่นในการทำ YouTube เนาะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าลุงไม่ได้ทำห้าคลิปสิบคลิปลุงทำวันละคลิปสองคลิปทำพอสนุกสนานพอได้พูดได้คุยมีเรื่องคุยกับพวกเรานะถ้าอยากมีรายได้เยอะมากขึ้นมากขึ้นคงจะทำห้าคลิปหกคลิปแต่เกษียณแล้วไม่แน่ <laughs> เกษียณอาจจะทำสนุกสนานเพิ่มขึ้นเนาะเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้เล่าข่าวเกี่ยวกับน้องแล้วเล่าแล้วมีความสุขกันดูหน้าลุงดิเล่าแล้วมีความสุขความสุขนะแล้วก็สื่อความสุขไปให้พวกเรา มีแต่ข่าวดีๆนะครับมันจะมีดราม่ามันก็ต้องเล่าบางทีดราม่าก็ต้องเล่าจริงไม่ได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่ได้อยู่หน้าสนามเราก็หาข่าวไงข้อมูลที่เราได้คือได้จากข่าวในรอบๆด้านเรามาเล่าตามข่าวนั้นๆจะบอกว่าข่าวมันไม่ได้ร้อยถูกต้องข่าวก็คือข่าวมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ในข่าวทุกข่าวนะครับมันก็มีการผสมปนเปของข่าวแต่ละข่าวออกมาจับโน่นจับนี่นะครับก็ต้องเล่ากันในนี่แหละคือสื่อโซเชียลก็จะประมาณนั้นแหละลุงก็มีความสุขกับเรื่องนี้แล้วก็อยากจะเล่าว่าเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าไม่เกิดกับใครไม่รู้ลองถ้าเกิดกับเราเราก็จะรู้เราก็จะประทับใจเราก็เชื่อลุงหนึ่งคนเชื่อสนิทนะครับเชื่อสนิทแม่จะแม้กระทั่งแม่หน่อยอ่ะแม่น้องหญิงยังเชื่อสนิทเลยว่าน้องมีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่มองไม่เห็นช่วยนำพาไม่งั้นน้องมาไม่ถึงจุดนี้แล้วก็ไม่สามารถสร้างบ้านหลังเบ้อเร่อเทอเสร็จภายในไม่ถึงปีนะแล้วก็มีจัดอะไรมีแต่คนอยากช่วยอยากสนับสนุนมันแปลกมากพ่อโจนี่โคตรเชื่อสนิทสนิทมิดมิดเลยพ่อโจนี่นะนี่แหละครับปาฏิหาริย์น้องอิงทำงานให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆ
สิมาหาอีหล่า
จ้า
สงสัยสิอยากมาอิหยังจักอย่างหรือเปล่า คือว่าได้ได้ข่าวว่าโชคได้หมานแหม
<laughs> ได้โชคได้หมานสิมาจับมืออีหลาให้ได้ถือเลข
อ๋อ
เพราะว่าคือจับสองเทียก็ถือสองเทียแล้ว
อ่าอันนี้อีหลีบ่นี่
เอ้ายายสิตัวอิหยัง
เฮ้ยขนลุกเลยแม่เว้าปึ๊บ
ยายเขาวัดฟังธรรมจำศีลดินี่
โอ้
อืม
จับมืออีหล่าสองเทื่อถือเลขสองเทื่อ
ถือสอง แม่นจังว่าสิจับอีกขึ้น
เมียนเฮียนถ่าแล้วมันนั่งคลิปก้อนนั่น
เล่าอันนั้นทิมมาละเล่าอัน
เออ
ไล่สายอันนั้นออกหมดแหละ
เออ
แต่นั้นเล่าเล่าตัวนี้ตาย เขาจ่อคอดิ
อุ้งยิงว่าเมียบ้านแต่แบบนะ
ว่าอุ้งอิงเลิกแล้ว
ตื่นขึ้นมา อ่ะ
เนื้อบ้านซะ
เมียบ้านซาพะนะเลยเมียบ้าน
ไปเบิ่งหมอลำบ่นะในฝัน อ่ะ
ถ้าสั่นมันไปเลยแล้วตายไปเลยเด้
โอ้ย
ตรวจบางอันไม่ได้เข้ายา
เลิกได้ฝันเพิ่นเบิ่งหมอลำเลิกแสดง
เลิก ในฝังในฝัน
นอนอยู่โรงพยาบาล
นอนอยู่โรงพยาบาล
เออเมียบ้านพะนะ
อยู่ห้องวิจิตรกว่า อยู่โรงพยาบาล
อืม
ของไอซียู
วิกฤตอะไรยังแต่ดับจิตกันได้ว่าบัดนี้เพราะว่าถอดมาแล้วสายพะนะหมอถอดมาแล้ว
แม่น
กลับมาสอใสคือเก่าเนี่ยพ่อ
เสาแล้วช่วงเสาหน้าแดงองค์ตรงแล้วนี่หน้าแดงองค์
หมอบอกว่าหายแล้ว มะเร็งก็หายแล้วแต่เขาไปตรวจ
ซองกล้องทุก
ตรวจแล้วจะเทียละสี่หาเทียแล้ว
ซองกล้องทุกสามเดือน
เอ๊
ซองกล้องทุกสาม
มาเมื่อนั้นครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย